วันนี้จะพาเขาไปหาหมอ ที่ขอนแก่นนะครับ แต่ไม่รู้เขาจะไปให้หรือเปล่า ก็เลยหลอกล่อบอกว่าจะพาไปเที่ยวนะครับ จะพาไปเที่ยว ดูที่ว่าวันนี้ นางจะไปไหมขอนแก่น แต่พี่โรงพยาบาลสัตว์มหาลัยขอนแก่น ตอนนี้จัดการ เยี่ยวก่อน เยี่ยวก่อน ว่าเขาจะขึ้นให้ไหม ขึ้นให้ไหมขึ้นให้ไหมขึ้นให้ไหมมาทางนี้มาทางนี้ โอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นข้างนั่นกับพี่โก้งนั่นกับพี่โก้ง โอ้ย ตอนนี้จอดพักเหนื่อยก่อนจอดพักเหนื่อยก่อนว่าจะเขาจะขึ้นให้ไหมวันนี้
ไปขึ้นไปเร็วแม่รออยู่นั่นน่ะ
ไปแล้วแล้วพี่แม่กุ๊บแม่พาขึ้นรอปะปะลูกปะ ปะปะขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปเที่ยวไปเที่ยว ไปเที่ยวโอ้ยเขาจะไปให้หรือเปล่าเนาะขึ้นรถ ขึ้นรถ โอ้ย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  โอ้ย ไปใครไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขาพักพี่จะหลุดขาพี่จะหลุด โอ้ยโอ้ยโอ้ย นึกว่าเขาจะไม่ขึ้นให้โอ้ยนั่งแล้วเรียบร้อย